หนึ่งในนั้นค่ะก็คือคณะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลก็ถือโอกาสนี้ค่ะในการลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีเช่นเดียวกันค่ะเพื่อที่จะทำการสำรวจคุณภาพชีวิตของเด็กเล็ก
ค่ะ
ตั้งแต่ในครรภ์ค่ะไปจนถึงก่อนอายุหกปีเนื่องจากสถิติเนี่ยมีการสำรวจว่าเด็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดภาวะขาดสารอาหารหรือว่าโภชนาการบกพร่องหรือว่าต่ำนั่นเองค่ะก็มีการลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะโดยทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลด้านการมีส่วนร่วมพร้อมด้วยพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.นางสาวสุนิสารามแก้วผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.ลงพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพิเทนตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีค่ะเพื่อพบปะและก็เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่พร้อมชมการสาธิตการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กเล็กด้วยจากนั้นค่ะคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวเด็กหญิงสุนิสาสาแมสะอาดอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่สี่ ตำบลพิเทนค่ะอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมีอายุหนึ่งปีเก้าเดือนซึ่งมีสภาพร่างกายค่ะแขนขาลีบแล้วก็น้ำหนักน้อยเตี้ยแคระผอมไม่สามารถเดินและช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ครอบครัวนี้ก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่นะคะ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไปมีรายได้สามร้อยบาทต่อวันค่ะนอกจากนี้ค่ะทางคณะก็ยังเดินทางไปยังจุดที่สองเพื่อที่จะเข้าเยี่ยมครอบครัวเด็กหญิงมาลาตีสามาแออายุสี่ปีเก้าเดือนณบ้านเลขที่ยี่สิบสี่หมู่ที่สอง หนึ่ง หมู่ที่สองนะคะ บ้านบางตาวาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งน้องก็ป่วยเป็นโรคเวอร์โนซินโดรมมีพัฒนาการล่าช้าแล้วก็สภาพร่างกายผอมเตี้ยขาโก่งกระดูกเปราะบางค่ะแต่ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้นแล้วก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่โดยพ่อเนี่ยทำอาชีพรับจ้างประมงพื้นบ้านมีรายได้ที่ไม่แน่นอนด้วยค่ะ ทางนี้จากการลงพื้นที่ครั้งนี้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการสอบต.ก็เปิดเผยนะคะว่าสำหรับสภาพปัญหาที่ก่อให้เกิดค่ะสุขภาพและก็ทุกโภชนาการในเด็กเล็กเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจทางครอบครัวด้วยก็คือครอบครัวเนี่ยอาจจะมีฐานะยากจนทำให้ภาวะค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่เพียงพอประกอบกับพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไม่มีเวลาด้วยเพราะฉะนั้นค่ะการดูแลและก็แก้ไขปัญหาสุขภาวะและทุพโภชนาการในเด็กเล็กถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็เร่งด่วนด้วยค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะดรรัชดาธนาดิเรกค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงแนวทางการหนุนเสริมของรัฐบาลในส่วนของการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการต่ำของเด็กเป็นภารกิจที่ทุกภาคส่วนจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนควบคู่กับการขับเคลื่อนอาชีพให้กับสตรีในพื้นที่ค่ะ